สวัสดีค่ะกับช่องแม่บ้านเซียนพระนะคะ รอบดึกวันนี้นะคะ มีมาแบ่งปันอีกแล้วค่ะพี่ๆที่ติดตามช่องนะคะ อย่าพลาดกันเลยนะคะสำหรับชุดนี้สวยๆเดิมๆแบบนี้สุสานไตรรักษ์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะคะครูบาเจ้าเกษมเขมโกเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ เดี๋ยวเราแกะด้านในให้พี่ๆได้รับชมกันเลยนะคะ ด้านหน้าเหรียญด้านหลังเหรียญด้านข้างเหรียญนะคะ มีทั้งหมดสามองค์ด้วยกันนะคะสำหรับชุดนี้นะคะนี่พี่ๆท่านใดสนใจเหมือนเดิมเลยนะคะก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะมีรายการพระเครื่องมาแบ่งปันให้พี่ๆไม่ซ้ำรายการกันเลยนะคะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางเหรียญห้ารอบพรรษานะคะ มหาเมตตาบารมีนะคะ นี่สำหรับพี่ๆที่กดติดตามช่องแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่เป็นกำลังใจและพี่ๆที่ติดต่อเรานะคะ เราจะส่งฟรี อี เอ็ม เอส ให้ทุกรายการนะคะ ในประเทศไทยนะคะ นี่มีทั้งหมดสามองค์ด้วยกัน พี่ๆท่านใดสนใจทักมาได้เลยค่ะ